เอาไปแล้วนะ
ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
มาเรารถเนาะ
มาต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะโอ้นั่นพักเอาลงมากิน ตอนนี้เราก็ โอ้โอ้ นายพรานเรามาแล้วได้กี่ตัวครับดู นี่ฝีมือนายพรานนะคะกำลังย่างอยู่
ได้นิดเดียวเองครับ
ได้ตัวน้อย
แบ่งกันลูก
มองเล็กนะครับ
ๆอืมอันนั้นได้อะไรกินคะ
ไปส้มตำครับ เผ็ดๆนะครับยั่ว
เอา อืม
ไอของขีบ
เออน้ำลายไหลแล้วมาดูกลุ่มนี้นะครับ
ฆ่าเชื้ออยู่
โอ้เลอะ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 ล็อกหนึ่งเบิ้งเตะเอะละ ตอนนี้มาดูกลุ่มกลุ่มเด็กๆนะคะนี่
ข้าวอีกลูก
แวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับโย <laughs> โอ้
ไอไอไอเปียเต้ละกลับไปด้วยกัน
เป็นยังไงครับเล่นน้ำมาเหนื่อยๆนะครับมากินข้าวโอ้มีอะไร เอาส้มตำไหม เอาเอาส้มตำให้ข้าวหอมหน่อยใส่โฟมก็ได้ป่ะ โอ้โห ดูนะครับ
เนื้อผมน่ะ
ฮะ
เสื้อหนูล้างมือแล้วน่ะ
อะไรขมลูก
ผม
โอ้ อร่อยครับนี่รอบที่สามของวันนี้แล้วนะครับ
ซี่โครงปลาดุก ผม
อืมไปเลย ไม่เผ็ดเจ้าก็ลง
โครงคนมัน
มาดูหมูเบลนนะคะตอนนี้
กินได้ไหมข้าวหอมเผ็ด
อ๋อเปรมทำไมมากินกับเขา อันนี้นะครับเล่นน้ำมาเหนื่อยๆก็เพิ่มพลังนะคะ โอ้เรียก เอฟ ซี กินด้วยครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ โอ้โหโอ้โหไม่ได้สนใจสาวๆนะครับ อืมมีอะไรด้วยมีผัดหมี่ด้วยนะครับวันนี้คุณแม่ผัดหมี่มาด้วย
มันมีหมดแล้ว
ผัดหมี่หมดแล้ว
ขออีกใช่ไหม
ขออีกได้ไหมผัดหมี่มีไหมผัดหมี่
มีเยอะแยะเลยลูกเอาลูกชิ้นไปเลย
อ่ะ โอ้โหผัดหมี่หมดขอผัดหมี่
ไม่ต้องกินด้วย นั่นเลย
เอาลูกชิ้นด้วยเอากินในนั้นเลยเอา
โอเค
ให้แต่เด็กๆอิ่มนะครับดูโอ้โหโอ้
แต่เอ็มไม่รู้สึกนะ
โอ้เคี้ยวหน่อย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมันจะติดคอ โอ้โหเอาแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ปลาก็ยังหาอยู่นะคะนายพรานก็ยังหาปลา ส่วนแผนกเรานี่ก็ ลองท้องก่อนนะคะตอนนี้
น้ำ เออมีแก้วไหมอ่ะ
นี่
แก้วไหมอ่ะ
มีส้มตำนะคะ
มีแก้วไหม
เผ็ดๆปลาก็กำลังย่างอยู่นะคะตอนนั้น
เห็นเหรอ แต่ว่าอะไรหรอ นิดนึง
มากินก่อนเปรมอย่าเพิ่งลง
มันจะเหนื่อย
มันจะเหนื่อยโอ้โหเห็นไหมแบรนด์เติมพลังแล้ว
ไอ้เฟรมตอนแรกแต่เขากำลังจะไปกินข้าวกับพี่เฟรมพี่เฟรมยังไม่หิว
เฮ้ยแบบว่า ไปดูคุณพ่อกินทางนู้นนะครับลูกกินน่าอร่อยมาก ดูพ่อจะเป็นยังไง
แม่
เนาะ
ขอพักนะครับพัก
พักพักเนี่ยอ่ะ โอ้สุกยังปลา กินแบบร้อนๆนะครับในเตา
ได้ธรรมชาตินะครับ
ถือใส่อันนั้นเลยเออ
แบบอโอ้ยคงเด็กหน่อยคือเป็นตาแอมน้อยไหมฮะ
อืม
ตะโก้
น่าจะ
เรือเบอร์ดีใช่ไหม
<laughs> จะว่า เอาผักไม่ง่าเอาผักด้วยนะผักไอ้เนี่ย
ขอน้ำหน่อย
ขอน้ำอีกแล้ว
มันกำลังจะบรุนเลย
ไหนขวด มีน้ำในนั่นนะป๋า
บึนก็
น้ำเปล่าน่ะ
เอาน้ำโค้ก
เจ้าบาเวลา
นั่นเด่นน้ำโค้กอยู่หน้าเองนะ
ก่อนกะกั้งหรือ เมื่อก่อนกะกั้งเลย
กินกับ
เม็ดลง
หอมอ่ะเจ้าหอมกินเส้นให้
โอ้
ฝั่งนี้นะ
มาคุยหน่อยครับมาคุยหน่อย
เอาฝั่งนี้ เพราะว่าสัตว์
มันก็บรุนเลย
คุยไม่ได้เลยนะตอนนี้
อืม
ยังอร่อยอยู่นะคะ
กำลังอร่อย
ปลามันไหมฮะ
โอ้คือมา มันวิ่งกับหมูอีก
ปลามันมากเลยนะคะนี่แล้วก็กับส้มตำ
อืม
เจียงกี่ได้
เลย
อืม เหมือนพวกอันนั้นอะ
ควันครับ
<laughs> ก่อน
ควัน
นึกว่าอร่อยจนอือฮะ
น้ำมันมาอยู่กับเสื้อแล้วเสื้อมันก็ดูด
อ้าว อาทีนี้แก๊งแม่บ้านนะคะ คุณแม่เป๊ปซี่ก็มานะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ลองท้องก่อนนะครับปลายังไม่มานะคะแม่บ้านส้มตำก่อนนะคะ
เพื่อน
ลองท้องก่อนนะคะปลาเรากินทีหลัง
เนี่ย
สามกลุ่มแล้วนะคะนี่ กลุ่มเด็กก็อยู่นี่นะครับดูสองสาวนี่จะสู้หมูแบรนด์ได้หรือเปล่านะคะ เอาผักไหมครับนี่
เอาเอาเอาก็ได้ เอาเอา
เอานี่กินผักด้วย
เอาผักให้หน่อย
เออเป็นเด็กต้องกินผักถึงจะมีประโยชน์ โอ้โอ้ช้างก็อยากมากินด้วยนะคะนู่น เชือกไหนนี่ น้องเล็กบ่
นันทิดาน่ะ
เอาข้าวใส่เข้าไปในผัก
ช้างอยากมากินอยากมาร่วมวงด้วยนะคะได้บรรยากาศ
เอาข้าวใส่เข้าไปในผักแล้วก็
โอ้นู่นโอ้กินผักอึบ
เบื่อมนกันยังไม่ควรอยู่เนาะ
อืม
แม่ก้างมันแทงมือ
โอ้ก้างมันแทงมืองานรีบเนาะงานอย่ารีบสิกินใจเย็นๆ
เออดูแล้วไม่เห็นกำลังเจ็บ
อ่าเดี๋ยวให้หมูแบรนด์พักเครื่องก่อนนะคะได้กินก่อน
กำลังหยิบผักแล้วมันก็แทงอ่ะ
อ่าค่ะหลังจากนี้ ที่หมูแบรนด์เราเติมพลังแล้วนะคะหนุนลงไปต่ออีกแล้ว อ้าว ไหนบอกว่าให้ขึ้นพอแล้ว นู่นนู่นนู่นมีความสุขเลยนะคะ
เอาไปเป็นมือเลย
อ่ะแบรนด์พอแล้ว พรุ่ง
พรุ่งนี้ไม่ได้มาอีกเลย
พรุ่งนี้ไม่มาอีกนะถ้างั้น พรุ่งนี้จะมาเล่นอีกไหม
มาไหม
อ่ามาถ้างาพูดเชื่อฟัง ไปอาบน้ำตรงที่สะอาด
ตรงสะอาดอาบน้ำก่อน นี่แบบนี่แบบสะอาด
เดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้มาเล่นอีกพอแล้วไปล้างน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็ขึ้นมา
แม่น้ำสะอาดอยู่ไหนนี่ไม่เห็นบ่นี่
เออตรงไหนที่มันใสๆนะไป
แต่ว่ามันมีแต่ใบไม้ เอ้ยตอนนี้เออแยกอาบน้ำ
เพราะว่าเมื่อกี้กินข้าวแล้วนะคะไปเล่นต่อ
ตรงนี้แม่มาแล้วคุณดาว
ครับล้างหน้าล้างหัวล้างตูดให้สะอาด
มันต่อใช้แบนเอาดินใต้น้ำใส่หัวหนูหลายครั้งแล้วนี่
เหรอ
น้ำยาสระผม
นะถ้าพูดไม่เชื่อฟังกันพรุ่งนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นนะคะตอนนี้อ้าวขึ้นมาเร็วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นไข้
แบนบอกว่ามันเป็นยาสระผม ไม่ใช่เป็นกัดแล้วบ่นั่นนี่เก๋ผมอีก
อ่าส่วนคุณพ่อตอนนี้ก็จะมาเป็น พ่อครัวแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นนายพรานมาแล้วหาปลามาแล้วก็ต้องมาเกงนะคะ
ครับได้มาแล้วนะครับ
นู่น ทั้งย่างกินนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
นี่จะต้มนะครับต้มรอ
นี่ต้มรอต้มต้มรอพวก
หัวช่องน้ำมัน
เพราะว่า
นายพรานที่กำลังหาอยู่
แต่ก่อนผมลงไปแล้วครับ
อืม
แต่ว่าเรือลำหนึ่งไปได้แค่สี่ครับคนที่ห้าไปไม่ได้
ไปไม่ได้ก็เลยต้องมาเป็น
ก็เลยว่าให้รออยู่นี่
เลยต้องมาเป็นกุ๊ก
ครับก็เลยเปิดว่าเขาเอาปลามาเขาใส่
อืม
ใส่มองได้แต่ปลามาฮะ
เลยปลามา
อ่าได้ปลามา
ก็เลยเตรียมแล้วนะคะนี่
เตรียมแล้วนะครับ
เตรียมเครื่องแล้ว ต้มน้ำแล้วนะคะ
ด้วย
โอ้
โอ้ดูอะเบน ไหนน้ำตรงไหนมันสะอาดทีนี้ทำไมขี้เหร่จัง
ไม่เจอเลย
ดูราคาน่ะ
โอ๊ย ตอนกำลังจะขึ้นน้ำก็ปลาผมเสีย ไปไปไปล้างไง
นี่ไอ้บันเนละโลเจนี่
อุ้ย
ล้างไหมเห็นไหม
เอาตักมาเลยครับตักใส่คุมาเลย
เขา เขาฉลาดเขาฉลาดเดี๋ยวไปล้างมาใหม่เห็นไหมอยากลงอีก
แบนปลาผมแต่หนูจะผลเป็นแบบนี้ก็จะละ
เหรอดูดูดินหนูนะโอ้หัวหนูมีแต่ดินเลยนั่นน่ะ
แบนก็แบนเอาปลาใส่
อ่าน
โอ้ผมเป็นแบบนี้อุ้ยอุ้ย
แล้วแบนนะครับ โอ้เอาเอาไปใส่เสื้อวะ
ไม่ใช่จ้ะแม่ อุ้ยล้างขาก่อน
นั่นนั่นนั่นล้างขาดีๆ
อุ้ย แม่
เอามือถูสิไปทำอย่างนั้นมันจะออกได้ยังไงล่ะครับ ครับไม่ยอมขึ้นครับดูดูดู
โอ้ยอยากว่ายน้ำเลย
อยากว่ายน้ำอ่ะตอนนี้กุ๊กเราต้มปลาแล้วครับดูโอ้โห ปลาหามาใหม่ๆเลยนะนี่
ว่ายน้ำ
หามาร้อนๆเลยครับ
หามาร้อนๆ
เพราะว่า ย่างก่อนนะครับเพราะว่าให้หอมๆเป็นสูตรโบราณนะฮะ
อืมย่างหอมๆเหรอ
ครับ
โบราณก็ต้องย่างปลาก่อนใช่ไหม
ครับครับ
อ่าคนโบราณก็ต้องย่างปลาหอมๆแล้วก็ มาต้มนะคะเนี่ย มาแบบสมัยใหม่นะคะมีแก๊สปิกนิกมาด้วย
อันนี้รีบนะครับรีบ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมการอะไรมามากนะครับ
อืม ส่วนคณะแม่บ้านเราก็ลองท้อง แน่นแล้ว
ลองท้องหรือว่าอิ่มแล้วก็ไม่รู้นะ
อิ่มจนทั่วหน้าแล้วนะคะ
ซ้อมซ้อม
ซ้อมคอ
เมื่อกี้แค่ซ้อม
เออ ทำไมขาเองยังขี้ดินเต็มเลยนี่นะ ฉลาดเด่นนี่เออ
เอาไปฉลาด
จะได้ลงไลน์เถื่อ
ไปเอาขี้ดินอีก
อืมฉลาดมากนะคะล้างขาไม่สะอาดแล้วก็จะได้ลงอีก ถูด้วยมือถู
ครูขาก็ยังไม่สะอาดเลยนะ เจ๊เอาไป
โน่นโน่น เดี๋ยวมีช้างเดี๋ยวพาไปดูช้างนะคะตรงนี้ คิมออมวันนี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะคะนั่งนั่งเศร้าเลย
มานั่งเศร้าค่ะพิมออม
<laughs> อืมช้างก็ผูก บริเวณนี้นะคะยังอยู่นะคะนู่น เล่นขี้โคลนขึ้นมาแล้วนะคะ อ่าโมบายเรายังขึ้นไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ไม่ยอมขึ้นมาอีกแล้ว เราต้องจัดการแล้วค่ะตอนนี้ พอได้แล้วไงบอกไม่ฟังเลย
เอารองเท้ามาล้างด้วย
อืม
รองเท้าไม่ได้ใส่ด้วยนะ
เดี๋ยวก็ล้างขาเดี๋ยวก็ล้างรองเท้าเอาสองสามรอบแล้วนะคะตอนนี้
ตั้งตรงนี้ก็พอเป็นทำไมลึก
ขึ้นมาแล้วก็ว่าขาเปื่อน
เออเดี๋ยวขาก็เปื้อนลงไปอีกแล้ว
อยากกิน กินอันนี้ดีกว่าเพราะอันนี้ชอบ
มาเร็วๆพอพอ ค่ะยังไงก็ฝากโครงการด้วยนะคะโครงการสร้างโรงพักช้างให้กับน้องช้างในซุ้มนะคะ
เหนื่อย
หรือว่าท่านใดสนใจปฏิทิน
เหนื่อยมีแต่คนแกล้ง
รายได้ทั้งหมดก็สมทบทุนสร้างโรงช้างเหมือนกันนะคะติดต่อได้ที่
หอมแกง
เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด ศูนย์ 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 แปด สอง เก้า สาม หกนะคะหรืออีกเบอร์ศูนย์ แปด
เสียดายครับไม่มีมดแดงครับโอ้เสียดายมากครับ
ศูนย์เก้าแปด เจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งสี่แปดเก้านะคะ
แม่จ๋าอันนี้อะไรอะ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องนะคะช่องพลายแซมสันนะคะ
อ่า
ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
กัดยังไงเลย
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เต้ไอ้เกลือใส่ปะ